ใครที่อยากมีบ้านนะครับ ลองฟังคลิปนี้นะครับ ธนาคารธอส.นะครับ ได้ร่วมมือกับสำนักงานประกันสังคมนะครับ เปิดโครงการนะครับสินเชื่อที่ผู้อยู่อาศัยนะครับ ประจำปี 2567 นะครับสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ผมในประกันสังคมเนี่ยมาตรา 33 39 และ 40 นะครับ ซึ่งโครงการนี้นะครับ ดอกเบี้ยบ้านนะครับ คงที่ 5 ปีเนี่ยอยู่ที่ 1.59% เท่านั้นนะครับ ต้องบอกว่าเป็นดอกเบี้ยที่เรียกได้ว่าแทบจะต่ำที่สุดในท้องตลาดนะครับสำหรับการลงทะเบียนนะครับผมอันนี้เนี่ยเขาเปิดให้ลงทะเบียนก่อนนะครับ โดยจะเปิดลงทะเบียนเนี่ยผ่านแอปพลิเคชัน SSO Plus นะครับผมก็คือแอปของสำนักงานประกันสังคมนั่นเองนะครับผมถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะครับผมก็แนะนำให้ไปโหลด ซึ่งมีทั้งระบบ Android แล้วก็ระบบ iOS นะครับโดยนะครับผมการลงทะเบียนนะครับ อันนี้ลงทะเบียนเพื่อจองสิทธิ์ก่อนนะครับผมเพื่อรับสิทธิ์เนี่ยตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับเป็นต้นไปนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนหรือเปล่านะครับแต่ว่าโครงการนี้เนี่ยตอนแรกผมเห็นฟีดเนี่ยผมนึกว่าข่าวลวงหรือเปล่านะครับ แต่พอไปเช็คดูเนี่ยปรากฏว่ามีประกาศเนี่ยในเว็บของธอส.ตรงๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะมีบ้านนะครับผมแนะนำว่าให้ลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับผมนะลงทะเบียนจองสิทธิ์ไว้ก่อนนะครับทีนี้เนี่ยให้ทางธนาคารนะครับกับทางประกันสังคมเนี่ยเขาเช็คสิทธิ์ให้ได้ก่อนนะครับยังไงลงทะเบียนไว้ก่อนนะครับวันที่1นะครับอย่าลืมนะครับลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ SSO นะครับทีนี้มาดูคุณสมบัติกันสักนิดนึงนะครับคุณสมบัติอย่างที่บอกนะครับว่าธอส.เนี่ยธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับเขาร่วมมือกับผู้ประกันตนนะครับมาตรา 33 39 40 นะครับก็คือต้องมีสถานะเป็นผู้ประกันตนนะครับมาตรา 33 39 หรือ 40 นะครับนะและเขาบอกว่านะครับถ้าเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 เนี่ยจะต้องส่งเงินสมทบเนี่ยอย่างน้อยต่อเนื่องเนี่ยก็คือ 1 ปีนะครับก่อนที่จะขอสิทธิ์นะครับก็คือพูดง่ายๆเลยคุณต้องจ่ายเงินเนี่ยสะสมคุณต้องจ่ายเงินเนี่ยสะสมเนี่ยมาก่อนตั้งแต่ 1 พฤศจิกายนนะครับปีที่แล้วนะฮะนั่นเอง <coughs> ข้อ2ครับก็คือผู้ประกันตนที่เข้าร่วมโครงการนะครับหรือว่าผู้ขอกู้ร่วมนะครับทุกคนด้วยนะครับผมก็คือบางทีเนี่ยเราอาจจะกู้คนเดียวไม่ผ่านนะครับอาจจะต้องมีขอกู้ร่วมเนี่ยก็คือต้องไม่อยู่ในระหว่างผ่อนชำระสินเชื่อบ้านและที่อยู่อาศัยในปัจจุบันนะครับก็คือไม่มีหนี้บ้านนั่นแหละนะครับ3นะครับผู้ประกันตนนะครับต้องลงทะเบียนผ่านสำนักงานประกันสังคมนะครับผ่านแอปพลิเคชัน SSO นะครับเพื่อขอหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนนะครับแบบอิเล็กทรอนิกส์และรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการนะครับอันนี้เนี่ยน่าจะขอได้ก่อนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ข้อ4ครับผู้ประกันตนที่สามารถใช้สิทธิ์ตามโครงการสินเชื่อที่อยู่อาศัยตรงนี้เนี่ยต้องเป็นผู้ประกันตนที่มีรายชื่อตามที่สำนักงานประกันสังคมจัดส่งให้แก่ธนาคารเท่านั้นนะครับอันนี้เนี่ยก็คือว่า อันนี้เนี่ยก็คือทางธนาคารเนี่ยเขาต้องเช็คสิทธิ์ไปกับประกันสังคมนะครับอีกทีก็คือคุณจะต้องมีชื่อนะครับแล้วก็ผู้ประกันตนนะครับผมต้องนำหนังสือรับรองสถานะความเป็นประกันตนเนี่ยมาประกอบการยื่นกับธนาคารนะครับสุดท้ายนะครับเขาขีดแดงไว้เลยก็คือผู้ประกันตนนะครับต้องติดต่อยื่นคำขอกู้กับธนาคารภายในระยะเวลาที่ระบุในหนังสือรับรองสถานะความเป็นผู้ประกันตนนะครับอันนี้ผมก็จะว่าถ้าเกิดว่าเราจองสิทธิ์แล้วเนี่ยเขาจะมีระยะเวลากำหนดมาให้นะครับอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ลองไป ลงทะเบียนดูนะครับในผ่านเว็บไซต์นะครับตั้งแต่วันที่1นะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้นั่นเอง <coughs> ทีนี้มาดูวัตถุประสงค์กันบ้างนะครับก็คือว่าดอกเบี้ยเนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือ 1.59% นะครับคงที่ 5 ปีแรกนะครับอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าถูกจริงนะครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับก็คือซื้อที่ดินพร้อมอาคารนะครับผมหรือว่าปลูกสร้างอาคารนะครับหรือว่าซื้อที่ดินพร้อมปลูกสร้างอาคารนะครับก็คือพูดง่ายๆเลยสนับสนุนให้คนเนี่ยมีบ้านนั่นแหละนะครับสำหรับวงเงินกู้นะครับผมวันนี้เนี่ยกำหนดไว้เนี่ยไม่เกินที่2ล้านนะครับผมกรณีที่เกิน2ล้านนะครับสามารถใช้ผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่ธนาคารมีบริการให้ได้นะครับอันนี้มาดูเล็กๆนิดนึงนะครับผมก็คือปีที่1ถึงปีที่5นะครับผมอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 1.59% นะครับผมส่วนปีที่6ถึงปีที่8นะครับเป็น MRR -2 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีที่9ขึ้นไปนะครับจะเป็น MRR -0.5 นะครับ <coughs> คือถ้าดอกเบี้ยคงที่แบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะให้รีไฟแนนซ์ในปีที่6หรือเปล่านะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องติดตามนะครับผมหรือว่าสอบถามทางธนาคารอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งอัตราดอกเบี้ยที่แท้จริงนะครับก็อยู่ที่ 2.34 นะครับซึ่งก็ถือว่าถูกอยู่ดีนะครับตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครสงสัยว่าปีที่6ถึงปีที่8เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับก็เป็น MRR ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 6.545 นะครับถ้าลบด้วย2นะครับผมก็คือปีที่6ถึงปีที่8เนี่ยจะอยู่ที่ 4.54 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับตรงนี้ แล้วก็ถ้าเรายื่นเรื่องไปวันที่1พฤศจิกายนนะครับอันนี้เนี่ยคือยื่นเรื่องเพื่อจองสิทธิ์นะครับผมสามารถที่จะยื่นกู้เนี่ยได้ตั้งแต่วันที่8ถึงวันที่30ธันวาคมนะครับแถมนะครับเขาบอกว่าผ่อนเนี่ยได้ถึง40ปีนะครับทีนี้มาดูการผ่อนเบื้องต้นกันดีกว่านะครับผมว่าเราควรจะผ่อนสักประมาณเท่าไหร่นะครับผมถ้าเกิดว่าคุณกู้นะครับอันนี้เนี่ยผมก็ขอ คำนวณจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็คือเป้าหมายการกู้นะครับเพื่อที่อยู่อาศัยนะครับจำนวนการกู้สมมุติผมกำหนดไว้ที่30ปีเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็ผมเนี่ยเงินกู้ได้เนี่ยสมมุติ2ล้านนะครับดอกเบี้ย 1.59 นะครับเปอร์เซ็นต์คำนวณออกมานะครับผมก็คือถ้าผ่อน30ปีนะครับผมก็จะผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 1,989 บาทนะครับอันนี้เนี่ยคือขั้นต่ำนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าอันนี้เนี่ยเขาคิดดอกเบี้ยที่ 1.59 นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นปีที่ 6 เป็นต้นไปเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำว่าคุณควรจะผ่อนมากขึ้นนะครับคือหรือว่าสูตรง่ายๆนะครับผมถ้าเกิดว่าในการคำนวณนะครับผมก็คือคุณเนี่ยควรจะผ่อนบ้านนะครับผมอย่างน้อยเนี่ยล้านละ 10,000 นะครับถ้าให้ดีนะครับเราก็จะจบไวนะครับตรงนี้แต่ว่าตรงตัวสวัสดิการตรงนี้เนี่ยมันดอกเบี้ยเขาอยู่แค่ 1.59 นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต่ำกว่าที่เขาคิดกันนะครับผมแต่ว่าผมคิดว่าถ้าผ่อนนะครับก็อยู่ที่ประมาณ 7,500 ถึง 8,000 นะครับกำลังดีนะครับแล้วก็พอปีที่ 6 อะไรเนี่ยเดี๋ยวลองคุยกับแบงก์อีกทีหนึ่งว่าสามารถที่จะ retention ได้ไหมนะครับหรือว่า refinance อะไรยังไงได้บ้างนะครับตรงนี้